เราไม่กินเบียร์แต่เราอยากจะมารีวิวเบียร์ก็ดูใน ซี เอ็ม อ่ะก็คือแค่เขาเอาแค่มือจับแล้วมันก็จะขึ้นฟองมาฟูๆเลยเราก็เลยอยากรู้ว่ามันจะเป็นฟองจริงๆหรือเปล่านะคะนี่ สวัสดีค่ะ Osaru Osaka อันนี้เรามาแบบหน้าแบบสดมากเพราะว่า จะนอนแล้วนะคะแต่ว่าเราอยากจะมารีวิวเบียร์ที่ขายดีที่สุดในญี่ปุ่นตอนนี้เพราะว่าเขาเป็นเบียร์ที่มีฟองเองถ้าจับแล้วก็ฟองมันก็จะขึ้นออกมาเองนะคะแล้วก็สามารถเปิดฝาได้แบบเนียนๆแล้วก็ดื่มในแก้วได้เลยเหมือนกินจากเหยือกที่ร้านอะไรอย่างเงี้ยเออซึ่งเขาขายแค่เดือนละหนึ่งครั้งเท่านั้นนะคะเจ้าตัวนี้ก็จะชื่อว่า Super Dry Asahi นี่ หน้าตามันจะเป็นแบบนี้เดือนนี้เดือนเก้าใช่ปะเขาขายเมื่อวันที่เจ็ดแล้วก็เดือน October เดือนหน้านะเขาจะถ่ายวันที่สิบสอง เท่านั้นนะคะแล้วก็วันที่สิบหกแล้วก็เดือน December ก็จะขายวันที่สิบเอ็ดเพราะว่า เขาแบบอารมณ์แบบขายดีมากก็เลยแบบว่า <laughs> เดี๋ยวขายถ้าแบบขายทุกวันก็ของก็จะหมดตลาดเขาก็เลยออกแคมเปญมาว่าจะขายแค่เดือนละครั้งเท่านั้นเพราะว่ามันเด็ดขนาดนั้นเลยเว้ย <laughs> ความเด็ดของเจ้าเบียร์ตัวนี้ก็คือถ้าเป็นเบียร์ปกติมันก็จะไม่มีฟองใช่ปะแต่ว่าเบียร์อันนี้ก็คือเขาจะมีฟองไหนพี่ยิงคองขอ โจได เอามาซิ เออนี่หน้าตามันเป็นอย่างนี้ทาดา เนี่ยตรงแคนตรงที่เปิดมันก็จะแบบเนียนๆใช่ปะเราอยากรีวิว <laughs> เราไม่กินเบียร์แต่เราอยากจะมารีวิวเบียร์ก็ดูใน ซี เอ็ม อ่ะก็คือแค่เขาเอาแค่มือจับแล้วมันก็จะขึ้นฟองมาฟูๆเลยเราก็เลยอยากรู้ว่า มันจะเป็นฟองจริงๆหรือเปล่านะคะนี่ตื้อๆเดี๋ยวเรามาดูกันเลยปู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 เจ้าเบียร์ตัวนี้เลยนะคะอาวะนะเน อาวะดะเน อาวากาเดรุอืมก็คือเป็นตัวนี้ มันก็จะ เนาะคราวนี้เขาเขียนว่าให้แช่เย็นนะคะ เอาแล้วนะคะเราจะมาดูกันว่า <laughs> แกะยังไงวะเราก็ไม่กินเบียร์นะเว้ยแต่ว่าเราอยากดูก็คือ เออเราก็ต้องแกะก่อนนะคะแล้วก็ได้พร้อมไหม Are you ready?
全部ね。
<laughs> 全部ねはいああ痛い <laughs> あว้าซูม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 อ่าแล้วเดี๋ยวจะเอามือจับแล้วนะ ว้า ได้หรือ ว้าว้า ได้ดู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 ว้า เฮ้ยฟองมันขึ้นจริงๆเว้ยอ่าสเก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 ว้า もっとだねもっとอายโฮดิงชิมัส โอ้ขึ้นมาแล้วโอ้ย ฟองขึ้นมาจริงๆอ่ะ แค่จับก็แบบเออขึ้นมาจริงๆนะโอ้ยฟูมากเลยอ่ะ คือน้องขึ้นมาแบบ มาแบบช้าๆ น้องขึ้นมาแบบช้าๆนะคะ เราจะให้ดูว่ามันแบบ เอ้ยฟองขึ้นจริงๆเว้ย โอ้ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว เห็นปะ โอ้ยขึ้นจริงๆอ่ะนึกว่าจะตอแหล อะคิงคอง คิงคองน้องหมูอ่ะอันนี้พี่คิงคองก็ดื่มไปแล้วนะคะ ก็จะให้ดูว่าเออฟองมันก็แบบมันก็มีฟองอ่ะนะมันก็ฟูเจี๊ยกอยากรู้ว่า ถ้าเราเอามือจับอีกรอบนึงอ่ะ มันจะขึ้นมาอีกปะ น่าจะหมดแล้วล่ะ เออก็คือแบบจับอีกรอบนึงก็คือหมดแล้วอะก็คือได้แค่รอบเดียวนะคะ ตอนเปิดฝา โอ้ยคิงคองนี้ <laughs> เพื่ออะเทเลยไหมเทเลย จู ว้าすげえすげえโอ้ยดูข้างใน โอ้これすげえわーすごいねまたว้าคือแบบฟองฟูจริงๆอ่ะ เออ แล้วก็ขอถามหน่อยคิงคอง อันนี้รสชาติมันต่างจากเบียร์ปกติปะ
同じだよ。
เออพี่คิงคองบอกว่ารสชาติก็ไม่ต่างอะไรจากจาก อ้าว <laughs> หกอีดอก
Like バーのビア。
เออแค่มันเหมือนจากเหมือนเบียร์จากในร้านอะแบบฟองฟูๆอะไรอย่างเงี้ย เออ แต่ว่าอันนี้ไม่ใช่แบบแอลกอฮอล์ฟรีนะ ว้า <laughs> เทอีกเทอีกเทอีก โอ้ เน่ชอบอะไรกูเหมือนจากที่ร้านใช่ไหมเออเหมือนจากที่ร้านเนาะでもこれはサントリーだ
そうね。
เราใช้แก้วซันโตรีนะคะ แต่ว่าเบียร์เป็นของ Asahi ตึง อ่ะเป็นยังไงบ้างคะรีวิวแบบเร็วๆเพราะเจียก็แบบเจียก็เป็นคนที่ไม่กินแอลกอฮอล์ก็เราเราก็ไม่ค่อยชอบนะคะ แต่ว่าพี่คิงคองก็บอกว่ารสชาติมันก็ไม่ต่างจากตัวเบียร์ปกติเท่าไหร่ แต่ว่ามันจะมีฟองเยอะ แล้วมันก็ทำให้ความมีความรู้สึกว่าเออเหมือนเราไปกินเบียร์แบบที่ร้านอะไรอย่างเงี้ยเออตีฟองที่ร้านก็เป็นคอนเซปต์ของทาง Asahi นะคะ ของเบียร์ตัวนี้ที่ว่าถึงแม้จะอยู่บ้านแต่ก็จะได้กินเบียร์ที่สดแล้วก็อร่อยมีฟองฟูฟ้าเหมือนกินที่ร้านอาหารคาเฟ่อะไรอย่างงี้เนาะถ้ายังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้เจี๊ยกด้วยนะคะ ถ้ายังไงเดี๋ยวเจี๊ยกเจอสินค้าอะไรเด็ดๆในญี่ปุ่นหรือว่าอะไรแปลกๆเดี๋ยวเราจะมารีวิวเร็วๆแบบนี้อีกนะ ถ้ายังไงก็ขอบคุณนะคะที่ดูมาถึงตอนนี้บ๊ายบาย จุ๊บ